สวัสดีค่ะวันนี้น้องมิ้วจะมารีวิวหมาค่ะ
นี่ซื้อที่ไหนมาคะเนี่ย เมื่อวานเราไปคลองถมมาค่ะ
ของผมนะคะ
ตอนกลางคืนนะคะ
ตอนกลับมาค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ประเทศจีนหรืออยู่ประเทศไทยค่ะ
เราผ่านเยาวราชค่ะ ไหนดูสิคะหมามีอะไรคะ
เออจ้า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 
หมาตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างคะ
อืม อันต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ
อ๋อค่ะ
มันจะเท้า
เอาเอา
เคลียร์พื้นที่
เอาไว้ตรงนี้ค่ะ
ตีลังกา
เอ้ย
โอ้ย เฮ้ยมันน่ารักอะ
มันไม่มีแรงว่ะ มันไม่มีแรง
ตี
มันตีลังกาไม่พ้น
ลังกาตีลังกาตีลังกาตีลังกา
โอเค อันนี้ซื้อมาจากคลองถมนะคะ ตัวละร้อยเก้าเก้านะคะ
ต้องถึง
โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป
เสร็จแล้ว
อันนี้ อ่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเร็ว
แค่นี้เราไปก่อนบ๊ายบายทุกคนถ้าผู้ชมอยากจะกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายด้วยค่ะอุ้ย